อีโกนูสาวผมยาวตบกบวักสาวหัวชมพูนะครับอิตาลีไล่อัดตุรกีนะครับเข้าชิงวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 นะครับต้องบอกว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 รอบรองชนะเลิศระหว่างตุรกีกับอิตาลีนะครับผลปรากฏว่านัดนี้เนี่ยอิตาลีเอาชนะไปได้ 3-0 เซตนะครับแบบว่าไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะฮะซึ่งส่งผลให้อิตาลีเนี่ยเข้าไปชิงกับบราซิลนะครับ บราซิลที่ชนะเซอร์เบียมา 3-1 เซตนะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่ชาวไทยเนี่ยเชียร์อิตาลีกันอย่างมากเลยเพราะว่าเราเนี่ยเพิ่งแพ้ตุรกีมาโดนวากมานะฮะจากสาวหัวชมพูนะครับวันนี้เนี่ย แฟนๆชาวไทยเนี่ยเลยเชียร์ อีโกนูนะครับสาวอิตาลีนะครับสาวผมยาวเล็บเจลสีชมพูนะฮะก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยสาวอิตาลีเนี่ยก็ไม่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยผิดหวังนะครับก็เดี๋ยวเรามาส่องคอมเมนต์ชาวไทยนะว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับสาวผมยาวที่ทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยรู้สึกว่าสะใจอะไรอย่างนี้นะฮะได้ชนะสาวหัวชมพูที่วันนี้เนี่ยวากไม่ออกนะฮะต้องบอกว่าสะใดสะใดมากๆเลยฮะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยคอมเมนต์ชาวไทยเนี่ยต้องมอบมงกุฎให้แม่อีโกนูนะครับก็คอมเมนต์ของชาวไทยนะครับบอกว่าขอบคุณแทนคนไทยทั้งประเทศนั่นแน่ คอมเมนต์ต่อมานะครับขอบคุณจากใจคนไทย แล้วก็สะใจมากๆอีโกนูไม่ทำให้ผิดหวังเลยจริงๆคอมเมนต์ต่อมานะครับหัวชมพูหรือจะสู้เล็บชมพู เขาบอกว่าสาวผมยาวไม่ทำให้ผิดหวังเลย แล้วเขาก็บอกว่าหัวชมพูวันนี้วากไม่ออกสะใจมากๆขอบคุณเจนูมาก <laughs> ต้องบอกว่าสุดยอดไหมฮะสุดยอดมากๆเลยนะฮะ แม่สาวผมยาวเล็บเจลของฉันไม่เคยทำให้ผิดหวังชนะขาด แล้วก็คอมเมนต์ต่อมานะครับ คนไทยเชียร์เหมือนตัวแทนประเทศตัวเองเลยรักนางนะอิตาลีก็บอกว่าหัวชมพูวักไม่ออกแล้วแล้วก็ฉันผู้เชียร์อิตาลีสะใจมาก
แล้วก็
แล้วก็มีขอบคุณทีมอิตาลีขอบคุณแม่นูคนเก่งสะใจมากสนุกมากๆและนี่ครับก็เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยเนี่ยก็เชียร์ทีมชาติอิตาลีเชียร์แม่อีโกนูนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าไม่ทำให้ผิดหวังมากวันนี้เนี่ยผ่านเข้าชิงกับบราซิลนะครับก็ต้องว่าเป็นคู่ชิงที่สมน้ำสมเนื้อนะครับก็ยังไงเนี่ยทั้งตุรกีแล้วก็เซอร์เบียก็ทำ ผลงานได้เป็นอย่างดีและได้ถึงเข้ามาถึงรอบรองก็ถือว่าสุดยอดนะฮะส่วนทีมชาติไทยก็ต้องไปหวังกันในชิงแชมป์โลกซึ่งเราก็จะเจอกับตุรกีต่อนะครับก็ต้องไปรีแมตช์ไปกลับมาฝึกฝนกันต่อแล้วก็ยังไงเนี่ยพอได้เจอเขาเนี่ยเราจะได้เล่นในเกมที่เป็นของเราแล้วก็สามารถเก็บเอาชนะได้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะครับผม